คือเราทำเป็นดิจิตอลไงเราจะส่งข้อมูลได้ไงเพราะมีแค่1กับ0เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับกลุ่มข้อมูลมาเข้ารหัส แล้วเราก็ส่งออกไปเราถึงจะส่งออกมาเป็นข้อมูลได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเลข0นะลูก อันนี้ก็คือ เลข0เลข1อะไร นะนี่ก็เป็นเลข0เลข1 1 0อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีมันเด้ง โอเค We will start to learn about the line coding. But before we go to the coding, we have to know the basic theory of the signal element and data element. If you want to send or transmit data from the sender to the receiver, then you have to know that what is your signal element and what is your data element. So signal element are the carriers that carry the data element. The data element is the logic that you want to send that being carried. นะก่อนจะไป coding หนูต้องเข้าใจ signal element กับ data element ก่อน Signal element คือ พาหนะ carrier คือพาหนะ Data element data ก็ data ข้อมูลที่จะส่งอ่ะ ชุด logic 01อ่ะนะคือ data นะ Signal element are what we send and data element are what we need to send โอ้ย เข้าใจยากฮะ Signal element คือรูปธรรม มันคือสิ่งที่มันจะส่งอ่ะ เองจะวัดบน scope เห็นน่ะ เป็นรูปนั้นน่ะ นั่นคืออะไร Signal element Data element คือหลังจาก interpret หลังจากไปแปลผลแล้วมันจะได้ 0101 ออกมา นั่นคือเขาเลยบอก Data คือ what we need to send สิ่งที่เราต้องการจะส่ง แต่สิ่งที่เราจะส่งมันจะถูกขี่ไปอยู่บนอะไรคะ ยานพาหนะตัวนี้ ดังนั้นเวลาไปวัด scope เราก็จะเห็นแต่ตัว signal element นะ โอเค มา let's continue with the factor R. The factor R will tell you the relationship between the signal element and data element. So let's see example one. Example in the picture A, one data element per one signal element. So now you have one alternate signal element that carry only one information, that is zero.
When the signal change, then you have another information. Now we say that you have data element is equal 1, signal element is equal 1, then R is equal 1. Because R can be determined by these equations, the number of data element over the number of signal element นะงั้นตรงนี้ก็คือไปดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1เราจะเห็นว่ามี signal element signal element คือเป็นการเปลี่ยนระดับ signal เนี่ยสัญญาณแค่1ครั้ง การเปลี่ยนระดับ signal สัญญาณ1ครั้ง ส่งข้อมูลแปลผลออกมาได้แค่ตัว logic เดียวนะคะ1 data element เพราะฉะนั้นหนูจะมี 1 หารด้วย 1 ซึ่งก็เท่ากับ R เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 1 B 1 data element per 2 signal element นะคะ 1 data element is 1 over 2 signal element 2, then 1 over 2 is R equal to 0.5, and it look like this. So you have two signal หนูเห็นไหมลูก มีทั้งลบมีทั้งบวก ลบและบวก identify ว่าเป็น data element แค่หนึ่งข้อมูลนะ หนูต้องเสียเวลาส่งข้อมูลสัญญาณเนี่ยต้องให้มันสวิตช์ถึง2ครั้งเนี่ยเพื่อจะบอกว่ามันคือหนึ่งข้อมูล ส่วนอันนี้ก็คือ two data element per one signal element หนูส่ง one signal element มีการเปลี่ยนระดับหนึ่งครั้ง แต่ว่าหนูสามารถที่จะระบุข้อมูลได้ถึงเท่าไหร่คะ 2R เท่ากับ 2 ดีมากนะคะ R ยิ่งเยอะยิ่งดี R is equal to 2 2 over 1 ก็เท่ากับ 2 เนาะ 4 data element over signal 3 element นะคะ อันนี้หนูก็จะได้ 4 ส่วนอะไรคะ 3 เพราะหนูมีการเปลี่ยนระดับ 3 ครั้ง ตืดตืด positive negative zero แล้วหนูถึงจะได้ 4 ข้อมูล ครูบอกแล้วว่า signal element คือยานพาหนะ และ data element ก็คือข้อมูลที่ต้องการส่ง เราสมมุติว่า ยานพาหนะคือรถวิ่งบนถนน คนคือข้อมูล แสดงว่ารถคันนี้ 1 คันใส่คนได้กี่คน 2 คน เราใช้รถ 3 คันขนมนุษย์ 4 คนนะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการส่งคือรถหรือว่ามนุษย์ มนุษย์ เพราะนั้นเนี่ยเป้าหมายในการสร้าง communication คือเขาพยายามทำระบบที่สามารถส่งมนุษย์ไปได้เยอะที่สุด เช่นแทนที่คุณจะเอารถเบนซ์1คันส่งคน1คัน คุณเอารถเมล์1คันอัดคนเข้าไป100คน อย่างนี้ถือว่าเป็นการส่งที่ effective แสดงว่าเขาไม่ต้องการจำนวน signal element เยอะ เขาต้องการให้อะไรก็ได้ที่เราเอาข้อมูลไปได้เยอะๆไปนะคะ เพราะอะไรลูก เพราะว่าถ้าคนหนึ่งต่อรถหนึ่งคัน รถเต็มถนนไหมเต็ม เสร็จแล้วรถติดส่งข้อมูลไม่ได้ ถนนคือ bandwidth หนูเคยเห็นไหมว่า AIS ซื้อช่องสัญญาณเพิ่ม ช่องสัญญาณเคยได้ยินว่าซื้อช่องสัญญาณความถี่นี้เพิ่มได้ bandwidth เท่าไหร่ bandwidth เขาคือถนนที่จะขนส่งข้อมูลทั้งหมดที่จะเอาไปขายในเครือข่ายโทรศัพท์เขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถนนยิ่งเยอะยิ่งดีไหมยิ่งดีเขาก็ยิ่งให้บริการลูกค้าได้ดีขึ้น พวกหนูก็จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ลื่นไหลมากขึ้น เพราะข้อมูลหนูซึ่งคือไอ้ตัวคนเนี่ยมันไปได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมี 2 วิธีการที่เขาจะส่งหรือลำเลียงข้อมูลไปได้เร็วที่สุด ข้อ 1 เขาไปซื้อ bandwidth เพิ่มมา กับข้อ 2 เขาพัฒนาเทคโนโลยีเขาให้รถหนึ่งคันของเขาสามารถขนอะไรคะ Data ลงไปได้เยอะๆ นี่คือมันมี 2 แบบนะคะ ก็ตอนนี้คือสรุปอีกครั้งหนึ่ง Data Rate ก็คือ bit rate นะคะตัวบอกความเร็วในการส่งนะคะ มันคือ number of data element per one sec คราวนี้มองมาดู signal rate เจอคำนี้คุ้นหรือยัง ถ้าเล่น Arduino อยู่เวลากด Serial Monitor ต้องให้หนูเลือก baud rate signal rate นี่แหละคืออะไรคะ baud rate baud rate เป็นจำนวน baud per 1 sec เพราะฉะนั้น baud rate ไม่ใช่บอกจำนวนบิตที่หนูจะส่งได้ baud rate นะคะ บอกจำนวนของ signal element ที่จะส่งได้นะคะ ยิ่งจำนวน baud rate หนูเยอะๆ นึกถึงถนน baud rate หนูเยอะแสดงรถหนูเยอะไหมรถหนูเยอะสัญญาณหนูจะส่งไปได้เร็วหรือช้าช้าลง เพราะมันจะเคลื่อนที่ได้ช้าลง มีหลายคนทำโปรเจกต์ก็ส่งสัญญาณผ่านบลูทูธ Wi-Fi ไปแล้วก็มาหาครูบอกทำไมผมส่งเนี่ย กว่าจะเอาข้อมูลนี้ไปถึงนั่นช้าเหลือเกินเขาบอกไปทำอะไรมาบ้าง ผมเห็นมันส่งช้า ผมก็ไปเปลี่ยน baud rate ให้มันเยอะๆ แสดงว่ายิ่ง baud rate มันเยอะขึ้น มันคือเอาข้อมูลไปได้เยอะขึ้น แต่มันช้า เพราะฉะนั้นวิธีการคือหนูก็ไม่ควรใส่ baud เยอะ หนูต้องใส่ baud ประมาณ 9,600 ใช่ไหมเออ แล้วก็วิธีส่งก็ส่งค่อยๆส่งไป คราวนี้หนูก็ต้องดูโหงวเฮ้งของข้อมูลหนูด้วย ข้อมูลหนูส่งอะไร เช่น เมื่อกี้คำนวณมาแล้วใช่ไหม ส่งหน้ากระดาษ 100นั่นเท่าไหร่ 1 ล้าน bit per sec หนูก็ต้องคำนวณสิ ว่าใน1 sec หนูจะส่งข้อมูล text file หนูถึงไหมกี่บิต หนูก็จะคำนวณกลับไปได้แล้วว่าหนูควรไปตั้งค่าเท่าไหร่ที่เหมาะสมนะคะ เด็กส่วนใหญ่ไม่คำนวณ ส่วนใหญ่เนี่ยทำหรือแม้ใน image processing สุดท้ายเป็น text file ไหมเป็น text file แล้วมันเป็น character ไหมเป็น1 character เท่ากับเท่าไหร่คะ8บิต หนูก็ต้องคำนวณสิ1ไฟล์ที่หนูจะส่งอะไปในแต่ละครั้งอะหนูคำนวณได้เลยว่าหนูใช้กี่บิต แล้วหนูก็ไปตั้ง baud rate ให้มันถูก เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไป ไม่ให้ไปจองช่องถนนเยอะเกินไป ไม่งั้นหนูจะส่งข้อมูลได้ช้านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเด็กยังไม่เคยคำนวณไม่เคยใช้นะ ซึ่งบางคนนะส่ง text file แค่ 10 บิต ตั้ง 10,000 100,000 baud rate เพื่ออะไร มันไม่จำเป็นใช่ไหมอันนี้กำลังเข้าใจอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย goal in data communication is to increase the data rate while decreasing signal rate อันนี้หนูจะชัดเจนแล้วนะ หนูอยากจะส่งข้อมูลเยอะๆ แต่ไม่อยากส่ง signal rate เยอะนะคะ ไม่อยากให้ความถี่ของ signal เนี่ยมันเยอะ Increasing the data rate increase the speed of transmission, decreasing the signal rate decrease the bandwidth requirement นะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะ ถ้าหนูต้องการเพิ่ม data rate ก็ให้หนูไป increase the ถ้าหนูมี data rate เยอะ หนูจะส่งข้อมูลได้เร็วไหมคะ เร็ว แต่ถ้าหนูมี signal rate เยอะ หนูจะ bandwidth หนูจะเต็มนะคะตรงนี้นะ We have a limited bandwidth in our data transmission system หนูซื้อ bandwidth มา หรือ bandwidth ฟรีที่หนูใช้ทำโปรเจกต์ มันกำหนด bandwidth ไว้ใช้ซีซัวไม่ได้นะคะ เวลาใช้ต้องคิดก่อน โอเค Relationship between data rate and signal rate depend on the R factor. R factor นี่เรียนไปแล้วนะเมื่อกี้ If data pattern is data pattern นี้แหละเป็นตัวกำหนดตัว signal rate เมื่อกี้จากรูปเนาะ อันนี้ครูสรุปเลยว่าหนูใช้ formula ดังนี้ S คือ baud rate นะคะ baud rate สามารถหาได้ว่ามีค่าเท่ากับ ถ้าหนูรู้ว่าหนูจะส่งกี่บิต per sec หนูจะคำนวณหา baud rate ได้เนาะ baud rate คือ number of signal element ไม่ใช่ data นะ signal element นะคะ N คือ data rate หรือ bit rate bit rate คือจำนวนกี่บิต per sec ที่เมื่อกี้เราคำนวณไปที่หน้ากระดาษจำได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้อะไรอีกคะควบคู่ เราใช้ factor R ที่เราควรจำเป็นต้องรู้ เพราะ factor R เป็นตัวที่บอกว่า pattern ในการส่ง data rate เนี่ย signal rate ตอนนี้ใช้ pattern ไหน มันก็จะบอกอยู่ที่ค่า R นะคะ ค่า C ก็คือ worst case worst case when we need the maximum signal rate นะ best case when we need the minimum signal rate นะ เวลาที่เราส่งเนี่ย มันสามารถส่งได้ทั้งบางครั้งเราต้องการแค่ minimum signal rate มันก็ส่งได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเขาคำนวณเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลาง กลางระหว่าง 2 ตัวก็คือ 0.5 ค่า C ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะอยู่ตรงกลางก็คือ mid range ระหว่าง 0 กับ 1 ก็คือ 0.5 นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่ 3 คะแนนมาอีกแล้ว จ้าจ้าจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น A signal is carrying data in which one data element is encoded as one signal element ได้ค่า R เท่ากับอะไรคะ 1 แสดงว่ารถ 1 คันแบกคนไม่ได้ 1 คน แสดงว่า signal change 1 level หนูได้ data แค่ 1 ตัวนะคะ If the bit rate is 100 kbit per sec, what is the average values of the baud rate? ถ้ากำหนดให้ bit rate ส่งที่ 100 กิโลบิต per sec นะคะ What is the average values of baud rate? ให้หาค่า baud rate โดยเฉลี่ย ถ้ากำหนดได้ค่า C อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ก็คือหนูคิดที่เท่าไหร่คะ 0.5 เอาเมื่อกี้สุวิชัยแล้ว 1 คนลูกเดี๋ยวรอเพื่อนอีก คนที่ยังไม่ตอบให้มีสิทธิ์ตอบได้อีก 2 คนนะจ๊ะ วันนี้เอาหน่อยวสันต์ น่ายุ่งมากเลยวันนี้ อย่างเงี้ยพร้อมที่จะตอบครับ อะไรนะ มีกมลภพใช่ไหม เขาบอกไม่เอาโอเคโอเค อ่ะเอาตอบแล้วลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เหลืออีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนใคร มั่นใจนะ นะดูเอาแบบนี้ เฮ้ยครั้งนี้ถูกเว้ย ว่าชีวิตไม่ถูกแล้ว ชีวิตไม่ถูกแล้วอ่ะโอเค
ไม่ได้ครับ
โอเค เก่งมากลูก ก็ง่ายๆ ใช้สูตรนิดเดียว ประเด็นไม่ได้อยู่ที่คำนวณสูตร ประเด็นอยู่มึงรู้ไหมมึงกำลังทำอะไรอยู่ คือตอนนี้ เราต้องรู้เช่นเราอยากจะ programming project เราเอาข้อมูลจากเซนเซอร์เนี่ยเราต้องรู้ว่าข้อมูลของเซนเซอร์ใช้กี่บิตถูกไหมเออ หรือว่า bandwidth ที่เราจะส่งใช้กี่บิต per sec หนึ่ง sec กับฉันจะใช้ส่งเท่าไหร่ เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งต้นเพื่อไปดูซิว่าเฮ้ย baud rate ขั้นต่ำเนี่ยมันต้องประมาณเท่าไหร่ดี แล้วเราค่อยไป set baud rate นะคะคราวนี้ก็คือ S เท่ากับ baud rate ใช่ไหมลูกเท่ากับ C คูณกับ N คูณกับเศษ1ส่วน R มันมีข้อมูลว่า R เท่ากับ 1 แล้วก็ตัว C ให้อยู่ 0.5 หนูก็ได้1ส่วน2คูณ bit rate bit rate ก็คือ 100 kbit per sec เออพวกหนูไม่ค่อยชอบพูดกิโลเนาะ น่าจะติดหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องปรับมาตรฐานเราหน่อย เราอยู่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนเลย100,000 กิโลทำกิโลได้ทำเป็นกิโลทำเมกได้ทำเป็นเมก หนูคิดดูสิว่าหนูเห็นภาพชัดกว่าไหมเวลาหนูพูด1 ล้านกับหนูพูด1เมก หรือว่าสำหรับหนูเหมือนกัน นะ สำหรับครูพูด1เมกครูจบเลย10ยกกำลังหกอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูรู้สึกว่าเวลาครูพูด1 ล้านแล้วครูต้องแบบ1 ล้านต้องแปลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหม เออมันเห็นศูนย์เยอะละลานตา สำหรับหนูเหมือนกัน แต่มันเหมือนที่เพื่อนเยอะอะที่เพื่อนบอกอ่ะเขียนศูนย์เยอะ มีโอกาสผิดไหมผิดนั้นเขียน1เมกจบเลยเออ ก็ตอบเท่าไหร่ลูก50 กิโลบอดนะจ๊ะไม่ใช่ bit per sec นะหน่วยนะระวังนะเออ BAUD บอด เย้สุริชัดทำได้แล้วซันนี่ นักสืบฤดูร้อนชื่อซันนี่เหรอ พวกหนูอยู่ในยุคของการ์ตูนเรื่องอะไรลูก
อาราเล่
เรื่องอะไร
อาราเล่
อาราเล่ เองเนี่ยนะ อาราเล่ไม่ได้ยุคครูแล้วมั้ง พวกนี้รู้จักอาราเล่ด้วยเหรอ จริงเหรอยังฉายอยู่เหรอด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ และกันจังเนี่ยนะยังอยู่เหรอลูก ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน การ์ตูนเรื่องไหนที่มันเกิดมาในยุคหนูดีกว่าเออ รุ่นครูอ่ะการ์ตูนที่เกิดมาในรุ่นครูอ่ะคือข้อหนึ่ง
พลังแห่งจันทรา พลังแห่งจันทรา
โดเรมอนข้อสองเซนเซย่าสามดราก้อนบอลแซด ครูจะบอกให้ว่าดราก้อนบอลตอนแรก มันมีแค่สี่เล่มจบ แล้วปรากฏว่าขายได้ถล่มทลายมากเลยต่อมาจนกระทั่งถึง GT อะไรเนี่ยโอ้โหจนขี้เกียจจะดูแล้วอ่ะ
มันเรื่องอะไรวะไอ้นั่นน่ะที่พลังแห่งจันทราจำว่าอะไร ก็
คือตอนแรกมันจบมันวันพีซนี่รุ่นหลังๆหลังๆนี่ครูไม่ครูเป็นเรื่องที่ครูไม่ได้ดูนะแต่มันเกิดรุ่นยุคปลายๆเลยอ่ะเออรุ่นหนูน่าจะวันพีซป่ะ
ส่วนมากมันก็การ์ตูนดับจำแหละ
รุ่นผมต้องเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนก็อยู่ตั้งแต่รุ่นครูแล้ว
วันพีชก็ใช่วันพีช
เซเลอร์มูนมันมาตั้งนานแล้วเนี่ย
วันพีชนารูโตะ
กับหน้ากากทักซิโด้อ่ะเนี่ยเออรุ่น
เปลี่ยนมา 10เวอร์ชันแล้วเซเลอร์มูน
นารูโตะไงวันพีชนารูโตะ
มีอันไหนที่มันเกิดรุ่นหนูบ้างมีไหม
วันพีช
นารูโตะ น่าจะใช่ด้วย
เมกาแมนนะอาจารย์
ฮะ
เมกาแมน
เมกาแมน เออน่าใช่น่าใช่ แสดงว่าตัวการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดที่หนูดูในมาเวลเกิดตั้งแต่ยุคก่อนครูเกิดอีก เออ
ก็มารีโมเดล
แสดงว่าเด็กรุ่นหลังอ่ะครีเอทีฟไม่มี หรือมันไม่รู้จะ create อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เกิดใหม่อะ
นำของเก่ามาย้อมทำใหม่เออ
มันก็ออกตลอดนะแต่ว่าคือมันดีไซน์ตัวละครใหม่ยากด้วย ดีไซน์ให้คน
แต่ว่าพวกหนูขาดอะไรรู้ป่ะหนูเรียนวิชา
ภาพจำมันครีเอทีฟ
creative thinking เพราะหนูดูอย่างเดียวรับข้อมูลอย่างเดียวถูกโตมาให้รับข้อมูลแต่ไม่เคยถูกโตมาแบบนั่งเฉยๆตอนนี้หนูนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลย มันจะมีจินตนาการมาเยอะมากเลย แต่ว่าหนูไม่เคยถูกให้นั่งเฉยๆไงเพราะหนูนั่งปุ๊บหนูทำอะไร น่ะหนูก็ถูกป้อนข้อมูล เข้าห้องน้ำ ถูกป้อนข้อมูลมาเรียนหนังสือครูก็อัดอะไรก็ไม่รู้ใส่หัวให้ กลับไปบ้านก็เปิดทำไมถูกป้อนข้อมูลหนูไม่เคยถูกให้หยุดอยู่เฉยๆครีเอทีฟมันเลยไม่เกิดหรอก ครูว่าหนูอาจจะต้องพยายามหน่อยเนาะ หนูเป็นความหวังของโลก โลกหนูต้องช่วยโลกแล้วลูกหนูต้องมีครีเอทีฟนิดนึง
ความหวังของตัวเองไม่มีเลยครับตอนนี้ริบหรี่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเรื่อง bandwidth นะคะ bandwidth เรื่องของ bandwidth เขาต้องการจะพูดแค่ว่าตรงนี้ although the actual bandwidth of a digital signal is infinite, the effective bandwidth is finite คือจริงๆอ่ะ bandwidth มีให้ใช้จำกัดถึงแม้ว่าตามทฤษฎีแล้วก็คือตัว bandwidth เนี่ยถ้าเป็นดิจิตอลมันจะไม่จำกัดได้แต่ว่า bandwidth ที่มีคุณภาพน่ะมันจะถูกจำกัดไว้นะคะเหมือนที่ครูบอกว่าเวลาจะส่ง transmit อะไรเราต้องซื้อ bandwidth ของเขานะคะ ให้จำตรงนี้ไว้นิดนึง และอย่าสับสน baud rate กับ bit rate เหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะ baud rate determine the required bandwidth for digital signal ครูถามว่าอะไรที่เป็นตัวกำหนด bandwidth หนูต้องบอกเลยมันคืออะไรคะ baud rate ไม่ใช่ bit rate bit rate คือข้อมูลที่เราต้องการจะส่งแต่ครูถามว่าหนูจะคำนวณ baud rate ได้ยังไงหนูต้องคำนวณอะไรมาก่อนคะ bit rate ของข้อมูลที่เราจะส่งเนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็เคลียร์เราพูดไปแล้วว่าจำนวนของรถเปรียบเสมือน baud rate นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ จำนวนของคนก็เปรียบเสมือน bit rate เพราะฉะนั้นจำนวนของรถนะคะจะทำให้เกิด traffic การไม่ทำให้เกิดการติดขัดล่าช้าในการส่งข้อมูลได้นะคะ ไม่ใช่จำนวนของคนนะคะที่ตัวสัญญาณนั้นแบกไปค่ะ ถ้า bandwidth นะคะเหมือนเดิม bandwidth proportional to the signal rate หรือ baud rate เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าเราจะใช้ minimum bandwidth เท่าไหร่ เวลาจะไปซื้อสมมุติเราทำโปรเจกต์มาชิ้นหนึ่งแล้วเราต้องใช้ข้อมูลเยอะมากเลย หนูคำนวณ bit rate เสร็จ หนูคำนวณ baud rate เสร็จ เราต้องไปซื้อ bandwidth ของบริษัทหนึ่งเพื่อจะเอามาส่งรับกัน นี่คือวิธีการคำนวณ สรุปก็คือ minimum bandwidth ของหนูก็เท่ากับ baud rate นั่นเองนะคะ หนูเลยเห็นว่ามันใช้สมการเดียวกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นถามว่าอย่างข้อเมื่อกี้ที่เราคำนวณอะเราคำนวณได้อะไร50 กิโลบอทครูถามว่าเฮ้ยอย่างนี้ข้อมูลเราต้องใช้ 50 กิโลบอทเราต้องไปซื้อ bandwidth เท่าไหร่ก็ต้องขั้นต่ำเท่านี้นะคะ ถึงจะรองรับขั้นต่ำนะ แต่เราก็ควรจะซื้อมากกว่านี้นะคะ More changes in the signal ถ้า signal มีการเปลี่ยนระดับบ่อยครั้งมาก ก็เท่ากับเราเปลี่ยนความเรากำลังที่จะ inject more frequency into signal กำลังจะทำให้ความถี่ของตัวสัญญาณมันเยอะขึ้น อันนั้นก็จบไปแล้วนะคะ เรื่อง signal rate เรื่อง data rate เรื่อง bandwidth นะคะ ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันคำนวณมันมาทำไม เอาไปใช้ยังไงต่อไปคือเรื่อง self synchronization นะคะ อันนี้เป็นปัญหาลูก เรามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วล่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าเราจะ coding coding ก็คือการที่เราพยายามจะ convert ข้อมูลเป็นดิจิตอลแล้วก็ส่งแค่ 01 เป็น packet ของ 00011 ซึ่งสุดท้ายไปแปลผลเป็นข้อมูลของเรานะคะ ประเด็นนี้เกิดขึ้นข้อ 1 ปัญหาแรกเรียกว่า self synchronization. If the receiver clock is faster or slower than the transmitter, the bit interval.